เมื่อถึงเวลาที่ธุรกิจต้องเลือก E R P คุณจะเลือกอะไร Subscription ที่จ่ายเป็นรายปี หรือ Perpetual License ที่จ่ายครั้งเดียว ในการลงทุนเลือกซื้อ E R P แต่ละครั้ง จะดีกว่าไหม หากคุณไม่ต้องลงเงินก้อนใหญ่ แต่เลือกซื้อเป็นระบบ Subscription ทำให้เกิดสภาพคล่องด้านการเงิน เพื่อไปลงทุนกับการสร้างกำไร ฝั่ง Perpetual License ที่ซื้อขาดจ่ายครั้งเดียว อาจฟังดูคุ้มค่าในตอนแรก แต่เมื่อต้องอัปเดตและเปลี่ยนแปลงตามเทคโนโลยีใหม่ ค่าใช้จ่ายที่ตามมาอาจมากกว่าที่คาดคิด Subscription License มอบความยืดหยุ่นที่ไม่มีวันหมดอายุ จ่ายเฉพาะตามที่คุณใช้ ลดต้นทุน นอกจากนี้โปรแกรมจะอัปเดตฟีเจอร์ใหม่เสมอ ปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของธุรกิจ ไม่ว่าที่ไหนก็ทำงานได้อย่างอิสระ ตอบโจทย์ทุกสไตล์การทำงาน การตัดสินใจที่ชาญฉลาดช่วยให้ธุรกิจเติบโตได้โดยไม่สะดุด Subscription ให้คุณพร้อมเสมอกับทุกการเปลี่ยนแปลง เลือก Subscription เพื่อธุรกิจที่พร้อมรับการเติบโตและไม่หยุดพัฒนา สนใจข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเราได้ทันที